นางมณีรัตน์เทียมครูรองศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาโดยมีคณะครูโรงเรียนเอกชนในจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน สี่สิบเก้า โรงเรียนรวมครูทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสอง คนเข้ารับการอบรมณโรงแรมบูรพาโฮเทลอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมรวมทั้งสร้างเครือข่ายด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาของโรงเรียนเอกชน และได้รับเกียรติจากทีมวิทยากรประกอบไปด้วยนายกสิดิษฐ์ครุทางคะนายดำรงพรพิษผู้อำนวยการวันวิมลครุทางคะร้อยตำรวจเอกวรชิตกิติจิรไพศาลและดร.บัณฑิตครุทางคะ โดยที่โครงการดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนด้านงบประมาณและบุคลากรนำโดยนางสาวทัชยาธัญเจริญประธานคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นผู้ประสานโรงเรียนเอกชนเข้าร่วมโครงการอบรมดังกล่าว และนอกจากนั้นนางมณีรัตน์เทียมครูรองศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ยังได้เปิดการอบรมค่ายแกนนำจิตอาสาป้องกันยาเสพติดโดยมีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกจากโรงเรียนเอกชนในจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าร่วม สิบแปด โรงเรียนรวม หนึ่งร้อยแปดสิบ คน โดยดร.บัณฑิตคุทางคระกล่าวว่าโครงการค่ายแกนนำจิตอาสาป้องกันยาเสพติดจัดขึ้นเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดและทักษะชีวิตให้กับผู้เรียนในโรงเรียนเอกชนสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากยาเสพติดรวมไปถึงมีทักษะที่จำเป็นสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และปลูกฝังค่านิยมและจิตสำนึกในการทำประโยชน์เพื่อสังคม โดยมีทีมวิทยากรซึ่งประกอบไปด้วยนางวันวิมลครุทางคะผู้อำนวยการโรงเรียนกุรดิศวิทยานุสรณ์นายเสมอกิจพินิจร้อยตำรวจเอกวรชิตกิติจิรไพศาลนายรติฤทธิ์บำรุงนายดำรงพรพิษนายจิรศักดิ์วารีศรีและคณะได้ร่วมเป็นวิทยากรบรรยายการอบรมในครั้งนี้